การก่อสร้างทางรถไฟข้ามทะเลอ่าวเฉียนโจวเสร็จสมบูรณ์แล้วเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยเป็นเส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่ทอดยาวข้ามทะเลระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร สิ่งสำคัญในการก่อสร้างคือคุณภาพรางที่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยและรองรับการใช้งานอย่างคงทน
通过对原材料
หัวหน้าวิศวกรกล่าวว่าการก่อสร้างต้องตระหนักทั้งเรื่องคุณภาพและกระบวนการก่อสร้างที่มีประสิทธิภาพได้มาตรฐานขั้นสูง
及各个施工工序。
เพื่อให้ได้รางที่มีคุณสมบัติรองรับการเดินรถไฟความเร็วสูง
通过引进这个呃先进的这个智能工装，有效的保证了轨道轨道这个施工进度。
โดยเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางเดินรถไฟความเร็วสูงฝูโจวเซียเหมิน ซึ่งมีความยาว สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร และวิ่งด้วยความเร็ว สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วยย่นระยะเวลาจากฝูโจวไปยังเซียเหมินให้เหลือเพียง หนึ่ง ชั่วโมง ถือเป็นรถไฟความเร็วสูงสายแรกของจีนที่วิ่งข้ามทะเล ซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจของเมืองชายฝั่งทะเลตะวันออกของจีนเติบโตยิ่งขึ้น